ตอนปมราชสีห์
องค์หญิงกลับมานี่เถอะเพคะ
มณีสาครมาหาแม่ดีกว่าลูกเดี๋ยวพลัดหลงกันจะเดือดร้อนไปกันหมดนะลูกนะ
นานๆทีได้ออกนอกรั้วนอกวังก็อย่างนี้ละ
เอ็งเอ็งเอ็งเจ้าดำทำไมทำกับลูกพี่แบบนี้เนี่ย
เหนื่อยหิวข้าไม่มีอารมณ์เล่นหรอกนะ
จะเอ๋ยอะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ย หยุดนะเจ้าดำข้าเป็นลูกพี่นะ
โอ้ยไม่สนแล้วใครเป็นลูกพี่ลูกน้อง
อุ๊ยหมาน้อยน่าออกไปเลี้ยงในวังจังเลย
อุ๊ยตะเถนเต่าตุงอ๋อ อีกแล้ว กระดองตัวเก่งของลุงเต่า
ฮะเสียงอะไรเนี่ย
เอ๊ะเสียงมนุษย์นี่นา
มนุษย์เหรอ
ใช่พี่เคยได้ยินเสียงนี้ท่านพ่อบอกว่านี่เป็นเสียงมนุษย์
ชักอยากเห็นมนุษย์ที่พี่ชงโคว่าแล้วล่ะเสียงน่าเกลียดแบบเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะน่าเกลียดขนาดไหน
เฮ้ยไปดูหน้ามนุษย์กันเลยเย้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 
อืมอืมอืม
โถ โถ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  ขาดกระดองนี้ไปขาดความมั่นใจไปเลยนะเนี่ยเอ๋ โอ๊ยนี่มันกระดองพยากรณ์
ไงเด็กๆไปไหนกัน
เฮ้ย
มันฉัน
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรไปไปดูกัน
กลับมานะเจ้าเด็กพวกนี้
มณีสาครมณีสาครอยู่ที่ไหนลูก
องค์หญิงมณีสาคร
องค์หญิงมณีสาครเพคะ
องค์หญิงมณีสาครเพคะ
พบร่องรอยพระธิดาแล้วพะยะค่ะแต่ว่า
แต่อะไร
เรากำลังจะเข้าเขตป่าวินิลังแล้วพะยะค่ะ
ไม่ต้องสนใจค้นหาต่อไป
ลูกเราเน่ะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้
องค์หญิงมณีสาคร
องค์หญิงมณีสาครเพคะ
องค์หญิงมณีสาครเพคะ
องค์หญิงองค์หญิงอยู่ไหนเพคะ องค์หญิงมณีสาคร
มนุษย์เข้ามาที่ป่าวินีลังแบบนี้จะมีปัญหาอะไรไหมท่านพี่
ไม่มีอะไรหรอก
ฮะน่ารักทั้งสองตัวเลยเจ้าหมาน้อย
โอ้หนูน้อยน่าอร่อยจะต้มดีหรือจะย่างดีนะ
โอ้ยไร้รสนิยมสิ้นดีหมาป่าต้องกินดิบๆสิ
เลิกทะเลาะกันได้แล้วข้าว่ามัมมัมเด็กนี่ให้หมดปัญหาไปเลยจะดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย หนอนลูกลูกสิงลุย
โอ้ยหาง น้อยแน่เจ้าสิงตัวแสบมาก็ดีแล้วจะได้คิดบัญชีสักที
โอ้
ได้จะอุ๊ย
เจ้าพวกหมาป่า
วันนี้ไม่มีป้าป๋าอยู่ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกนะ
ฮะ
เจ้าดำเจ้าด่างจับเป็นตัวประกัน
โย่
เดี๋ยวพี่ชงคอ
ฮะ ห้ามพี่ทำไมโคบุตร
อย่าวู่วามสิเดี๋ยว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 ก่อนเออมนุษย์จะอันตราย
ได้โอกาสละ
โอ้ยโอ้ยปล่อยเขาปล่อยเขานะตัวเองปล่อยสิปล่อย อุ้ยตายเจอแล้วองค์หญิงมณีสาครเจ้าองค์หญิงแล้วเพคะ
ลูกแม่
ทหารจุดไฟไล่สัตว์ป่า
เฮ้ยเฮ้ย น้อยนะนี่
เออ เฮ้ย บุตรพญาราชสีห์หรือเด็กมนุษย์ถูกเก็บมาเลี้ยงกันแน่เนี่ย
โอ้ยแน่เก่งนักใช่ไหมเอาละ
โคบุตร
โอ้ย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 หล่น
พญาราชสีห์มาเอง <laughs> เชิญจ้าหมาน้อยยอมแล้วจ้า
ตายตายอุ๊ย
โอ้ย
ขอบคุณนะคุณราชสีห์ที่ช่วยเราไว้
ยังไม่รีบไปอีก
โอ้
ลูกรักลูกคือลูกชายของพญาราชสีห์แห่งป่าวินิลังแห่งนี้
อืม อืม คำทำนายคำทำนายลาหูเล็งเต่ากำลังมีเคราะห์อาหาเต่าว้า อาจารย์นี่ตัวเราเองนี่นาเต่าโอ้โหนี่อ่านตัวเองว้าย